สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมาดูปีแป๋นะครับ ปีแป๋หรือต้นชวนป๋วยปีแป๋กอนะครับ หรือว่า Locote นะครับ แล้วก็มีหลายๆชื่อนะครับ ซึ่งเป็นพืชที่มาจากต่างแดนมันก็อาจจะมีแถบจีนแถบญี่ปุ่นแล้วก็หลายๆประเทศนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นพื้นที่ที่ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ นี่มาทดลองปลูกก็เคยทำคลิปไปแล้วนะใน รอบก่อนๆซึ่งมันยังไม่โอเคเท่าไหร่เพราะช่วงนั้นมันเป็นรอบทดลองดอกนะครับ ผลก็อาจจะมีขนาดเล็กแต่ว่า มันมีมาเรื่อยๆนะครับ ติดผลเรื่อยๆ แล้วทีนี้มาสะดุดตาตรงที่ว่าช่อนี้มันค่อนข้างที่จะโอเค และเราก็จะลองพยายามที่จะให้น้ำให้ปุ๋ยหรือว่าให้ เขามีสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะเพราะว่าดูจาก ช่อผลแล้วนะ มันมีขนาดที่ค่อนข้างจะ ใหญ่นะครับ ดกแล้วก็มีหลายๆลูกแล้วก็ดูขั้วน่าจะแข็งแรงคิดว่าน่าจะพัฒนาหรือว่าโตไปกว่านี้นะ ปีแป๋ครับ Locote ชวนป๋วยปีแปกอนะครับ เป็นพืชที่เขา ใช้ไปทำยาแก้ไอนะยี่ห้อหนึ่งนะ อันนี้ก็ ดูไว้เป็นความรู้นะครับเป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับพืชตัวใหม่ๆซึ่งอาจจะเป็นโอกาสหรือว่าเป็นช่องทาง ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเราก็ได้นะครับกับพืชตัวใหม่ๆจาก ระบบเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับ มาเป็นเกษตรเชิงดอยนะครับเราอยู่เขาอยู่ดอยเราต้องปรับตัว ให้มันเข้ากับสภาพแล้วก็ ทำใน เชิงอนุรักษ์ไปด้วยนะฮะอนุรักษ์ธรรมชาติอนุรักษ์ดินอนุรักษ์น้ำอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วยครับผม